หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนหน้าตาดีจะเป็นเมนูของเปรี้ยวนะครับนี่ ของเปรี้ยวจากนครพนมนะครับนี่ โอ้ย เข็ดแข้วนำเด้บาดนี้เนาะ
แก้วเลยค่ะ
สงสารตัวเองจังเลยนะครับ ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่านะครับนี่
มีสูตรน้ำ
เอียงบัก
หวานพ่อณัฐพงษ์นะคะ
โอ้ย น้ำปลาหวานสูตรโยมณัฐพงษ์บ่
ใช่ค่ะ อร่อยที่สุดในโลก
ไหนล่ะน้ำปลาหวานอยู่ไหนล่ะเนี่ย
อยู่บนเตาค่ะ
อยู่บนเตานะครับเนี่ย
เพิ่งกวนเสร็จมันยังร้อนอยู่
อันตัวสีเหลืองๆนี่ไคอยู่ อันตัวนี้ติล่ะนี่
พระอาจารย์ก็เลือกเอาค่ะ
นะครับ กับผมอาตมาภาพเคยฉันแล้วแบบนี้นะครับ ฉันวันเดียวทานข้าวไม่ได้อยู่ 3 วันนะครับนี่
แปรงฟันไม่ได้เลยเหรอคะ
มันเสียว มันเสียวแข้วบางนะครับนี่
วัยรุ่นค่ะพระอาจารย์
ภัตตาหารเพลนี่บ่นี่หือนี่หือ
แม่นค่ะ
เด้อ เมนูพิเศษนะครับ ข้างนอกก็มีนะครับ ไม่ใช่ได้มีแต่ข้างในนะครับเนี่ย โอ้ย ห้ามปาดมือใส่ด้วยเด้อนี่เด้อ <laughs> นะครับเนี่ย วันนี้เมนูพิเศษนะครับ คุณโยมอมรรัตน์ ปทุมเจริญผลนะครับ จะมาถวายต้นเงินต้นปัจจัยร่วมสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ก็เลยเมนูพิเศษหลายอย่างมากประการนะครับ เจียวไข่และไข่เจียวนะครับนี่ นะครับ ไม่ใช่เจ๊ไฝนะครับนี่ <laughs> เอาน้ำบ่ได้ฮ้อนบ่นี่ หรือน้ำมันบ่ได้ฮ้อนบ่ รออยู่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันนะครับ เปลี่ยนน้ำมันหลายรอบแล้วนะครับนี่ ไข่จะได้ฟูยิ่งขึ้นนะครับ จอดลงแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่ ไข่เล็กๆนะครับนี่ โอ้ย นะครับ ไข่ไม่ค่อยฟูเลยนะครับเนี่ย หรือประมาณนี้บ่
เป็นไข่ดาว
เป็นไข่ดาวนะครับนี่ รู้แต่อยู่บนจานเหมือนกันนะครับนี่ เมนูนี้เพิ่มพลังนะครับ เหมาะกับคณะช่างนะครับนี่ พิเศษเติบเด้ สิได้ฉันไข่ดาวนี่เนาะ เด้อนะครับ เมื่อวานนี้พระอาจารย์พระครู เมื่อก่อนเนาะ บ่แม่นเมื่อวานเนาะ เมื่อก่อนนี่เนาะ ไปตลาดมานะครับ แต่ว่าไฟมันดับนะครับ มาถ่ายไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ ไฟดับนะครับ มืดมิดเลยนะครับ โอ้ย จอด จอด จอดขึ้นเลยนี่ เด้อนะครับ รู้แต่ตอนมันสุกแล้วนะครับ ตอนฉันนะครับ แต่ว่าตอนเจียวนี่นะครับ เพิ่งจะเห็นตอนนี้นะครับนี่ <laughs> ใส่เทื่อละสองละสามโลบ่ได้บ่ เรื่องบ่งามมันติดกัน
ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิเปลือง
อุ้ย <laughs> นะครับ นี่นะครับ เพิ่งจะแซวกันว่าทำตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเนี่ย <laughs>
เองต้องลวกก่อนครับยังไม่ได้ผัด
ต้องลวกก่อนเนาะ นี่ขั้นตอนการลวกนะครับ มันคงจะมีอีกหลายประการอยู่นะครับเนี่ย
มีเครื่องเคียง อีกเยอะครับ
โอ้
อันนี้น้ำปลาหวานอยู่ในหม้อครับน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานอยู่ในหม้อบ่ที่จะกินกับมะม่วงนะครับนี่ นี่นะครับ สูตรนะครับ สูตรโยมณัฐพงศ์นะครับ คนหนุ่มก็ทานได้นะครับ เป็นเอ้า ทำไมต้องแช่น้ำเย็นไว้ด้วยนี่
เพราะว่า ไม่ได้ทำเอาไว้ก่อน พอรีบทำปุ๊บเราต้องน็อกให้เขาเย็น
โอ้ ถ้าไม่เย็นมันจะไม่อร่อย
เวลาเราไปผสม หอมกับพริกสดเนี่ยมันจะทำให้เหี่ยว
โอ
ไม่สด
้
อันนี้ต้องให้เย็นแล้วก็มันจะเหนียวขึ้นนะ
ก็เลย รัดด้วยการเอามาแช่น้ำเย็นไว้ เด้อนะครับนี่ ขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้เดินมาที่โรงครัวนะครับ